เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน ทำนายว่าช่วงนี้ชีวิตคุณจะค่อนข้างยุ่งเหยิง มีเรื่องให้คิดไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งแต่ละเรื่องล้วนเป็นเรื่องที่กวนใจคุณอย่างมาก พยายามใช้สติอย่าฟุ้งซ่านไปกับปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่งั้นคุณจะเครียดแล้วทำให้สุขภาพจิตและสุขภาพกายแย่ลงได้ ความรักระยะนี้คนโสดจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจอยู่ตลอด ไม่ต้องรีบ พยายามดูดูศึกษากันไปก่อน ว่าคนไหนคือคนที่ใช่ที่ถูกใจสำหรับคุณ คนมีคู่ช่วงนี้อาจมีปากเสียงระหองระแหงกันบ้าง จากความไม่เข้าใจกัน ไม่ยอมกัน อย่าพยายามทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่จำเป็นจะดีที่สุด ดังนั้นการเปิดใจคุยกันถือเป็นทางออกที่ดี ดวงการเงินการงาน การเงินในระยะนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าคิดจะลงทุนทำอะไร ก็สามารถลงมือทำได้เลย ที่สำคัญในช่วงนี้คุณมีดวงเรื่องการเสี่ยงโชค การงานสำหรับคนทำงานประจำอยู่ในเกณฑ์พอใช้ อาจมีปัญหาให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจบ้างจากการทำงาน แต่ไม่ต้องห่วงคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือ ส่วนงานราชการให้ระวังคนใกล้ตัวที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณแบบไม่คาดคิดหรือไม่ตั้งตัวเลขมงคลให้โชค แปดห้า แปดเก้า และ เก้าห้า ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ